สวัสดีจ้า มาเด้อจ้า กินตำบัก อิหยังวะ ตำบักแตง ตำบักแตงเด้อจ้า แต่ละมื้อนี่บ่เฮ็ดหยังดอก ตั้งท่าแต่สิมาถ่ายวิดีโอ เฮ็ดคลิปเรียวจ้า <laughs> เฮ็ดจนโทรศัพท์ฮ้างไปเคี่ยงหนึ่งแล้ว ได้ลงทุนใหม่ <laughs> ลงทุนเฮ็ด ซื้อโทรศัพท์มาเฮ็ดคลิปใหม่ กินตำส้มจนบ่รู้ว่าสิเป็นเบาหวานบ่ เพราะว่าโซเดียมมันหลาย แต่กี้ตำส้มบ่ใส่ผงชูรส ตำจั่งใดก็ตำบ่แซ่บ บ่เคยรู้ว่ามันต้องใส่ผงชูรสหลายๆ เนาะ บัดนี้ไปเห็นเวลาเพิ่นตำ เพิ่นก็ใส่ผงชูรส ใส่อย่างหลายเลยเด้ ในปลาร้าก็ยังมีผงชูรสอีกเด้ บ่ธรรมดา กินเข้าไปนี่แบบชนิดกรามแข็งอะ ผงชูรสหลาย เปิดโทรศัพท์ขึ้นบาดใดก็ กูคือมาเห็นแต่หน้าอีนี่แท้ กูมาซังมันแท้ สิว่าซี้เนาะ <laughs> อย่าฟ้าวซังกันเด้อ ก็ยังว่าเฮ็ดคลิปเรียว คลิปเรียว ฮู้จักบ่ บ้านใดเขาก็เฮ็ด เฮาสิตกเทรนด์ได้จั่งใด กินไปเว้าไป คือผีบ้าเนี่ย โอ้ย เผ็ด